หวัดดีครับผม วันนี้นะครับ เดี่ยวหนุ่มใต้จะพาไปรับกล้องนอกสถานที่กันอีกแล้วนะครับ เรามีนัดรับลูกค้าที่อำเภอสามโคกครับผม เราจะใช้เวลาเดินทางไป 1 ชั่วโมงครับผม เดี๋ยวเราเดินทางไปหาลูกค้ากันเลยครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คกล้องกันเลยนะครับ การซื้อก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะบอกว่าบ้านลูกค้าสบายมากนะครับ เป็นบ้านสวนวิวธรรมชาติมากเลยนะครับผม ก็ขอบคุณลูกค้าท่านนี้มากนะครับผมที่ให้เรามารับซื้อถึงบ้านนะครับ ลูกค้าบอกว่าถ้าว่าเราไม่มาลูกค้าจะไปหาเราที่ร้านแล้วครับผม แต่ว่าสบายใจได้ครับ ลูกค้ากรุงเทพและปริมณฑลท่านไหนที่อยากขายกล้องเราทักหาเราได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปรับซื้อถึงที่ครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับผม ทักปุ๊บเราออกปั๊บทันทีครับ แล้วลูกค้าได้เงินทันทีนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ